เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะจ๊ะ พบกับพี่บังสุดหล่ออีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสาวถ้ำหรือขุมทรัพย์แห่งแอสเทคนะจ๊ะ มาดิครับผมเริ่มต้นกันเลยนะ วันนี้เรามากับทุน ห้าหมื่น บาทนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะเด้อ มา วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่อง scatter นะ scatter ตัวนี้ถ้าเราอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าเรามีกันครบสี่ตัวนะ เราจะได้เข้า free spin อย่างถาวร เออเฮ้ย บอกเลยถ้าเข้า free spin นี่ งานดีงานเลิศ บอกเลยว่าเลิศมากนะ มาต่อมาก็คือตัว Y นะ ตัว Y ในที่นี้จะเป็นการที่ว่าเชื่อมหา ตัวอื่นๆเข้าหากันนะ อย่างเช่นว่าเรามีอยู่สามแถบแล้วเรามีตัว Y เพิ่มอีกแถบหนึ่ง เราข้ามไปอีกสี่ ห้านะ บอกเลยถ้ามี Y ตัวเนี้ย Y สำคัญมากเลยนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วเจอ Y นะบอกเลยว่ายิ้มแฉ่งกันเลยล่ะ มาต่อมารางวัลที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือหน้าทองนะ หน้าทองในที่นี้ก็คือ จะเป็นหน้ารูปปั้นสีทองทองนี้นะที่พี่บังกำลังอธิบายอยู่นะ ต่อมาก็คือหน้าแดงหน้าชมพูหน้าม่วงหน้าน้ำเงิน แล้วก็หน้าเขียวนะ คือรางวัลที่ไล่ลงมาจากมากยังมาหาน้อยนะ แต่ทุกรางวัลได้อยู่แล้วนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราด้วยความไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ มาดิเดี๋ยวเราปรับกันหน่อยสิ ปรับกันหน่อยสิ อืม พี่บังบอกว่าตอนนี้ช่วงเนี้ย ทุนมันมีนะ ทุนมันมีเราจะเล่น bet สูงก็ได้นะ แต่ถ้าเราไม่ กล้าเลยเราไม่เสี่ยงเราเล่น bet ต่ำๆก่อนก็ได้นะ ที่บังขอแนะนำเป็น bet สิบก่อนนะครับ bet สิบนะ เดี๋ยวเราจะเปิดการเปิดโบไปเลย เขาเรียกว่าการหมุนล้างหน้ากันไปก่อนนะ ช่วงนี้ เออ ให้มันเล่นกันไปก่อนว่ายังไง เพราะว่าพี่บังก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะ bet สิบ <coughs> ก็เลยว่าให้มันเล่นเปิดๆกันไปก่อน ไปสิครับผมรางวัล super mega ไปก่อน หนึ่งพัน บาทนะ โอ้โห หลอมๆกันเลยทีเดียวเชียวมา ยังไงต่อหมุนกันไปก่อนที่เออไหลไปก่อนไหลกันไปก่อน ช่วงนี้พี่บังก็ยังไม่กล้าที่จะเล่นหนักๆนะ ขอให้มันไหลกันไปก่อน บางทีเกมก็ทำให้เรางงๆกันได้นะ ไปสิครับผม เออ มา รางวัล super mega ไปอีก สองพัน บาทนะ ถ้าเรากล้าเสี่ยงเล่น bet สูงมันก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่บังจะเล่น bet ต่ำๆให้ดูอย่าง bet ห้าแล้วกันครึ่งนึงก่อนเลย อ่ะหมุนกันไปก่อนนะ พี่บังขอเล่นหมุนกันไปก่อนนะ มา ยังไง bet ห้า bet ห้าบางที เราจะได้ กำไรมาน้อยแต่ถามว่าได้ไหมมันก็จะได้แหละ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยมา เนี่ย super mega ไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าได้นะ มันก็ไม่แย่นะพี่บังพี่บังแนะนำเลยอ่ะ มายังไงช่วงนี้ ไปสิ ยังไงไหลไปดิเออ bet ห้านะ เออยังไงครับผม bet ห้านะ super mega ไปอีกสองพันห้าร้อยบาทนะ สองพันห้าร้อยบาทเออเหอะ อย่างนี้จะไปยังไงกันต่อดีเนี่ย ยังไงดี พี่บังก็เล่น bet ห้า bet สิบแล้วเอา bet bet สามแล้วกันอันนี้สำหรับคนทุนน้อยแล้วกัน พี่บังไม่ห่วงทุนอยู่แล้วตอนนี้หมุนไปเลยสิบไม้ พี่บังขอไม่ห่วงทุนนะเล่นกันไปก่อนนะ เออ ไปดิยังไง จังหวะนี้เออ bet สามมันก็ได้นะถามว่ามันก็มีมานะจ๊ะ ไปดิจ๊ะ ยังไงอีก ไป เออ super mega ไปหกร้อยบาทถ้วน เฮ้ยยังไงดี เอ้ยเอ้ยเหลือแปดไม้แม่พี่บางกดผิดอ่ะพี่บางจะไปกดเล่นธรรมดาซะแล้วอ่ะลืมไปพี่บางเปิด auto ไว้ โอ้โห ท่านผู้ชมก็ไม่เตือนบังกันเลยอ่ะ ไปดี super mega ไปอีกพันสองนะ ไปดิลองหมุนๆกันไปก่อนนะช่วงนี้ อืม บางทีเขามีการที่ว่า เขาโปรโมทมาบอกว่าเรามีการล็อกล็อกอะไรก็ไม่รู้โอ้โหไร้สาระเลย พี่บังนี่เล่นกากับมือ ธงนี่โอ้โห กว่าจะได้มาแต่ละบักอ่ะมันยากเก่งมากเลยอ่ะแต่เขาบอกว่าล็อกอัวก็ไม่รู้เหมือนกันเลยโอ้พี่บังเป็นคนจริงซะแล้วล่าสุดเออเฮ้ยอย่าไปเอาที่วันนี้เราจะไม่ซื้อ free spin นะจ๊ะ วันนี้บางทีการซื้อแล้วมันก็จะไม่มีอะไรแตกเลยเราไม่ซื้อหรอกเราเล่นอยู่นอกดีกว่า แตกนอกมันสบายใจกว่าเออมาสิครับผมล่าสุดยังไง ไปดิหมุนต่อไปดิเออไป เอ้ย มันอย่างเงียบสิมันจะเงียบขนาดนี้เลยเหรอ เออยังไงดิ ไปดิครับผมเอ้ย bet เก้านะครับผม bet เก้านะไม่แย่นะจ๊ะมาสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวพี่บังจะเล่นนี้กันดีกว่าไหม เราเล่น bet สูงกันหน่อยไหมเพื่อที่จะได้ รู้ว่าเราอ่ะ มันจะมีการ เล่นแล้ว bet สูงๆมัน เฮียบังจะได้พูดไงถูกอ่ะ เอาง่ายๆเดี๋ยวเราลอง bet สูงเพื่อที่จะได้รู้ว่าคนที่เล่น bet สูงมันก็ไม่จะไม่ได้ทุกคนดีกว่าเออพูดอย่างนี้จะดีกว่าเนาะ มามามา เรามาลองกันเลยดีกว่า เออ เนี่ย บางทีเราก็เล่น bet สูงมันก็จะไม่ได้ผลตอบรับที่ดีกลับมาหรอก เออ บางที bet ต่ำล่างมันก็ดี แต่ถ้ามันได้ขึ้นมา มันก็จะกระจายมาดีครับผมมา เออ หมดยัง โอ้โหล่อไปเลยหมื่นห้า เนี่ย ถ้าใครมีทุนแล้วมันจะได้มีการฟุกขึ้นมาได้นะ โอ้โห บอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วนะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับพี่บังกันด้วยนะ พี่บังไปก่อนแล้ว see you tomorrow.